สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะเรื่องของการระบายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลก็ถือว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นสามารถที่จะดำเนินการได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะโดยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาสามารถระบายข้าวได้แล้วเกือบ สาม ล้านตันจากสต็อกรัฐบาลทั้งหมดประมาณ สิบแปด ล้านตันข้าวสารซึ่งหลังจากที่สิ้นสุดฤดูข้าวนาปรังก็ทำให้ตลาดนั้นยังมีความต้องการข้าวอีกจำนวนมากค่ะล่าสุดกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จึงได้ออกประกาศคณะทำงานดำเนินการระบายข้าวเรื่องการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกกว่า หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน ตันเพื่อเปิดให้ผู้ที่สนใจยื่นเสนอราคาประมูลข้าวเพื่อส่งออกและขายในประเทศ แบ่งเป็นชนิดข้าว สิบสอง ชนิดในคลังขององค์การคลังสินค้าและองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรโดยจะมีการเปิดการชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมแก่ผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะคะเวลา สิบสาม นาฬิกาและจะเปิดให้ยื่นซองเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติในวันที่ สิบห้า มิถุนายนก่อนจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติและให้ยื่นซองเสนอราคาซื้อข้าว ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศก็จะทำการเปิดซองทันทีในวันเดียวกันค่ะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถไปยื่นเสนอราคาได้ในวันและเวลาที่กำหนดค่ะ ส่วนการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะกรมการขนส่งทางบกก็ได้จัดสัมมนาเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการขนส่งในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้กล่าวเปิดสัมมนายืนยันค่ะว่าระบบคมนาคมขนส่งทางบกยังจำเป็นต่อการขนส่งสินค้า เนื่องจากเข้าถึงพื้นที่ได้ง่ายและเห็นว่าเป็นเรื่องดีที่ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดย่อมมีการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยการรวมกลุ่มเป็นสมาคมหรือสมาพันธ์เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งในธุรกิจขนส่งพร้อมทั้งมีการนำเทคโนโลยีระบบ จี พี เอส มาใช้ในการติดตามตรวจสอบการขนส่งแต่ว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเร่งดำเนินการต่อไปก็คือการศึกษาข้อกฎหมายระเบียบการขนส่งของแต่ละประเทศให้ชัดเจน เพื่อหาช่องทางหรือว่าโอกาสในการสร้างเครือข่ายเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตนเองมากยิ่งขึ้นพร้อมเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการด้วยการทำประกันภัยตัวรถตัวสินค้าป้องกันการเสียหายซึ่งในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะคะก็ได้เร่งดำเนินการด้านการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการด้วยการจัดหาจุดพักรถทั่วประเทศซึ่งจะนำร่องในพื้นที่นครราชสีมาและหนองสาหร่ายจุดเชื่อมต่อสระบุรีคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ค่ะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายณรงค์ชัยอัครเสรณีพร้อมด้วยกลุ่มธุรกิจพลังงานของไทยก็ได้เข้าร่วมชม World Gas Conference สองพันสิบห้า ครั้งที่ ยี่สิบหก ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะซึ่งเป็นงานที่สมาพันธ์ก๊าซระหว่างประเทศจัดขึ้นทุก สาม ปีเพื่อใช้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลและแสวงหาโอกาสในการขยายอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติ โดยในปีนี้มีบริษัทผู้นำด้านพลังงานกว่า หกร้อย บริษัทใน หนึ่งร้อย ประเทศเข้าร่วม โดยโอกาสนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เป็นประธานเปิดบูธของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีของธุรกิจก๊าซสู่ยุคสมัยของความยั่งยืนเพื่อแสดงถึงวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจด้วยนวัตกรรมที่สามารถลดผลกระทบต่อทุกภาคส่วน และในการไปงานนี้ปตท.ก็ได้มีโอกาสเจรจาธุรกิจกับคู่ค้าสำคัญหลายรายค่ะเพื่อวางแผนจัดหา แอล เอ็น จี ในระยะยาวอาทิบริษัทเชฟรอนซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการพลังงานโลกกลุ่มกาตาร์ก๊าซซึ่งปัจจุบันจัดส่ง แอล เอ็น จี ให้ปตท.อยู่ สอง ล้านตันต่อปีการเจรจากับบริษัทเปโตรนัสและบริษัท เอ็น จี ในการซื้อขาย แอล เอ็น จี ในอนาคต และยังมีและยังได้มีการเจรจาธุรกิจร่วมกับบริษัทโททานและบริษัทเชลเพื่อหาพันธมิตรอื่นๆเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งด้านเชื้อเพลิงเพื่อรองรับความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยที่เติบโตเฉลี่ยร้อยละ สามถึงสี่ ต่อปี ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนค่ะสลับบวกและลบขณะที่ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายไปเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังสหรัฐมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะคะจากตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมและยอดขาดดุลการค้าที่ลดลงมากที่สุดในรอบหกปีค่ะ ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นไป หกสิบสี่จุดสามสาม จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบหกจุดสองเจ็ด จุด NASDAQ ปรับขึ้น ยี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง จุด ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับขึ้น สี่จุดสี่เจ็ด จุดค่ะ มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะคะ ดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียว ปิดภาคเช้าเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สาม จุด สวนทางกับฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงที่ร่วงลงไปกว่า สามร้อยแปดสิบสาม จุด ดัชนีลงมาแตะที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามสอง จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนลดลง แปดสิบเจ็ดจุดห้าหก จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ แม้ว่าเซนติเมนต์จากต่างประเทศจะเป็นบวก แต่ว่านักลงทุนยังคงระมัดระวังการซื้อขาย ส่งผลให้ปิดตลาดภาคเช้าดัชนีแตะที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม จุด ปรับตัวลดลงไป สองจุดแปดสี่ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบที่ตลาดในเม็กซ์ของสหรัฐปรับลดลง หนึ่ง หนึ่งเหรียญกับอีก หกสิบสอง เซนต์ค่ะ ราคาลงมาปิดที่ ห้าสิบเก้า เหรียญ หกสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป หนึ่งเหรียญ หกสิบเก้า เซนต์ ปิดตลาดที่ระดับ หกสิบสาม เหรียญ แปด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศนะคะ วันนี้ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ